Komutsu Tips วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของการพ่นเคลียร์มันหรือ gloss ครับ โดยปกติเนี่ยการพ่นเคลียร์ชนิดนี้เนี่ยจะทำเพื่อลดการสะท้อนของแสงบนชิ้นส่วนกันพลาของเรา ให้มันดูมีความมันเงาและมีน้ำหนักมากขึ้น ทำให้ความเป็นพลาสติกนี้ลดลง สำหรับการพ่นเคลียร์พื้นฐานเนี่ยและความแตกต่างของเคลียร์แต่ละแบบ เช่นเคลียร์ด้านเคลียร์มันและกึ่งมันกึ่งด้านเนี่ยผมได้ทำไว้ใน Komutsu Tips อันดับที่เจ็ดแล้วเนาะ ใครสนใจก็ติดตามดูกันได้เลยครับ ส่วนในวันนี้เนี่ยเราจะมาลองพ่นเคลียร์มันให้ได้ผลไม่ใช่แค่ให้มันเงานะครับ แต่จะให้ออกมาเป็นในลักษณะของเงาวับแบบเคลือบชิ้นส่วนกันเลยทีเดียว เออ และผมก็จะเอาเคลียร์มาทดลองมีสองแบบด้วยกันก็คือแบบแรกเป็น top coat เป็นเคลียร์สูตรน้ำ ซึ่งปกติเนี่ยผมก็ใช้แบบนี้อยู่เนาะ แล้วก็อีกอันก็คือเป็นของ Mister Super Clear เป็นเคลียร์สูตรทินเนอร์ ซึ่งอาจจะมีกลิ่นฉุนและรุนแรงกว่าแบบน้ำอยู่มากพอตัวเลยนะครับ มา เรามาดูผลจากการพ่นเคลียร์แบบอัดให้ขึ้นเงาของเคลียร์ทั้งสองแบบกันเลยครับ ขณะนี้เนี่ยน้ำยาของเคลียร์ที่เราพ่นลงไปยังไม่แห้งสนิทเลยนะครับ เรามาดูกันสามชิ้นแรกที่จะให้ดูเนี่ยเป็นผลจากการพ่นเคลียร์สูตรน้ำของ top coat ครับสำหรับการสาธิตวิธีการพ่นต้องขออภัยด้วยครับที่ไม่มีตอนพ่นชิ้นงานจริงมาให้ดู เนื่องจากว่าตอนผมพ่นชิ้นงานเนี่ยผมลืมกดบันทึกวิดีโอไว้ แต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไร หลังจากชมผลงานของเคลียร์ทั้งสองสูตรแล้วเนี่ย ผมจะนำการสาธิตมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใจเย็นนะครับผม อันนี้เป็นของ Mister Super Clear พบว่าความเรียบและความสม่ำเสมอของชิ้นงานเนี่ยยังสู้ top coat ไม่ได้เนาะ top coat นี่ออกมาแบบเหมือนเคลือบแก้วเลยนะครับ ผมว่าเนาะเรามาดูวิธีการพ่นเคลียร์ของผมกันเลยครับ ก็ขอใช้ส่วนที่เหลือของ runner ก็แล้วกันเนาะ โอเค ตอนแรกเนี่ยก็เริ่มจากรอบแรกพ่นบางๆไปก่อนนะครับในชิ้นแรก ต่อมาสำหรับการพ่นแบบอัดให้ขึ้นเงา ก็จะพ่นสเปรย์เหมือนกับการเคลือบเงาทั่วๆไปเนี่ยครับ แต่สำหรับชิ้นงานผมจะลดระยะเข้ามาเรื่อยๆ จนรู้สึกได้ถึงแรงดันจากสเปรย์ว่ามาตกกระทบบนชิ้นงานของเรานะครับ แล้วก็ค่อยดึงออก ทำไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าชิ้นงานมีความหนาของสเปรย์สม่ำเสมอ ก็เป็นอันว่าจบแค่นี้ครับ อย่าให้มันหนาจนเยิ้มนะครับ ก็สองขั้นตอนสั้นๆง่ายๆใช้เวลาไม่นานเนาะ เดี๋ยวพอเคลียร์แห้งแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่าผลที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง และเราจะคุยกับความแตกต่างของเคลียร์ทั้งสองกระป๋องด้วยเป็นยังไงนะครับไป ครับแล้วก็เคลียร์ของเราก็แห้งละเรามาดูกันเลยชัดๆเนาะ ว่าระหว่างนี่ครับ ตัวนี้ เป็น top coat กับ Mister Super Clear เนาะ จะออกมาเป็นยังไง มันก็ของยี่ห้อ Mister Hobby เหมือนกัน นะแต่ว่าของ Top Coat จะเป็นสูตรน้ำ ส่วน Mister Super Clear จะเป็นสูตรทินเนอร์ แต่ยังไงก็เป็นของบริษัทกันเซ่เหมือนกันเนาะ อ่ะมาดูกันชัดๆเลยนี่เสร็จแล้วแห้งละ อ่ะเดี๋ยวมาเลือกกันเลยดีกว่า เริ่มจากของ top coat ก่อนแล้วกันมา เลือกก่อน มาดูก่อนว่าเป็นไงอ่ะอันนี้แล้วกันนี่ นะครับ คือเนี่ยครับ อ่ะอันแรกเนาะ ของ top coat จะเห็นว่าเนี่ยครับมันค่อนข้างจะ เงาวับเลยครับเงาวิ้งเลย นี่ เนาะ อ่ะฝั่งนี้ ของ top coat เช่นกันนะครับ นี่ฮะ จะเห็นว่าความเงาของมันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ แล้วก็มีความเงาที่ เนื้อมันสม่ำเสมอด้วยแหละ เนาะ อันนี้ผมภูมิใจเสนอเลย <laughs> เพราะว่าตัว top coat เนี่ยผมจับเป็นตัวแรกเลยในการพ่นเคลียร์ของผม ดังนั้นน่ะตัวของแรงดันแล้วก็ตัวความหนาของเคลียร์เนี่ยเรา ค่อนข้างที่จะแบบคุ้นเคยอยู่เนาะ นี่ครับ นี่ ผมว่ามันพ่นง่าย กว่าเยอะเลยเนาะ เออง่ายกว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของ ตัว Mister Super Clear ดูบ้าง แต่บางคนเนี่ยอาจจะชินกับตัวของ Super Clear ดังนั้นเนี่ยอาจจะพ่นแล้วมันโอเคกว่าผมก็ได้เนาะ อ่ะมาดูเลย นี่ครับ ก็มีความเงา ใกล้เคียงกันเลยไม่ต่างกันเนาะ แต่ว่าสิ่งต่างก็คือเนี่ยครับความเรียบความสม่ำเสมอของชิ้นงานเนี่ย ผมว่า top coat เนี่ยมันพ่นง่ายกว่า เนี่ยยังมีเนี่ยครับเป็น รอยเหมือนกับ เป็นขรุขระเล็กเล็กๆน้อยๆครับถ้าดูใกล้เนาะแต่ถ้าดูไกลเนี่ยก็ มันแทบจะดูไม่ออกกันเนาะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ถ้าดูไกลเนี่ยครับ อ่าหรือชิ้นหนึ่งสำหรับพื้นที่กว้างๆเลย นี่ตัวนี้ ตัวรอยค่อนข้างจะเห็นชัดนะครับเนี่ยครับ รอยเห็นชัดเป็นแบบมันไม่ได้เรียบเหมือนกับ ตัวของ top coat เนี่ยครับลองเทียบกันดู เนี่ยครับเห็นไหมฮะชัดเลย แต่ว่า ถ้าเราดูรอยที่มันขรุขระเนี่ยผมก็ว่านะมันให้อารมณ์ของเหล็กดีออก มันเหมือนกับตัวเคลือบที่อยู่บนเหล็กนะครับสังเกตไหมเวลาเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นเด็กน่ะ เวลาเคลือบมันก็จะเป็นนี่ครับขรุขระอย่างนี้แหละเนาะมันไม่ได้เรียบเนียนเงาวิ้งขนาดนั้นเนาะ มันก็ให้อารมณ์ที่เป็นเหล็กเหมือนกันก็มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะสำหรับตัว top coat กับ Super Clear ใน ฝีมือของผม <laughs> จะพูดว่าเป็นมาตรฐานทุกอย่างคงไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผมเองผมถนัด top coat ผมก็เชียร์ top coat มากกว่า แล้วก็สำหรับมือใหม่เนี่ยผมมั่นใจว่า top coat เนี่ยทำให้การพ่นของคุณเนี่ยง่ายมากขึ้นเนาะ แล้วก็สูตรน้ำเนี่ยมันจะทำให้ ตัวกลิ่นฉุนที่ออกมาระหว่างพ่นเนี่ยน้อยกว่าสูตรทินเนอร์ Super Clear จะเป็นสูตรทินเนอร์สูตรทินเนอร์ข้อดีก็คืออะไร เวลาพ่นก็จะแห้งไวกว่า ในแต่ละรอบที่พ่นเนี่ยเราอาจจะรอ ระยะเวลาสั้นกว่าตัวของ top coat ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะพ่นแววๆแบบผมเนี่ย แล้วก็พ่นอัดเนี่ย ถ้าลองดูแล้วเนี่ยมันไม่ work หรือมัน ทำไม่ได้เนี่ยผมแนะนำว่า เราไม่มั่นใจอย่าเพิ่งทำเลยเนาะ เราก็ใช้วิธีปกตินั่นแหละก็คือพ่นบางๆ สัก ถ้าเงาขนาดนี้ก็ประมาณสัก สี่ห้ารอบนะครับถึงมันจะเงาขนาดนี้เนาะ ให้ใกล้กว่าปกติสักนิดนึงแต่ไม่ต้องใกล้มากนะเดี๋ยวพลาดขึ้นมาเสียดาย มันจะทำให้ชิ้นงานที่ออกมามันค่อนข้างจะชัวร์กว่าการพ่นอัดขึ้นไป ปริมาณ เอาให้ดูตรงนี้เลยก็แล้วกันเนาะ เนี่ยครับ ของ top coat หกสิบหก กรัมหรือ สองจุดสาม ออนซ์ส่วน Super Clear ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัมหรือ สี่จุดห้า ออนซ์เนาะ ก็เป็นของ ยี่ห้อ Mister Hobby เหมือนกันแหละคือบริษัทกันเซ่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าปริมาณก็คืออันเนี้ยปริมาณสองขวดได้นี้ขวดหนึ่ง เออเท่ากัน แต่ราคา อันนี้ผมราคากลางเลยเนาะผมปัดเอา คร่าวๆแล้วกันไอ้สองร้อยห้าสิบ อันนี้สามร้อยห้าสิบดังนั้นหมายความว่าถ้าปริมาณเท่ากันอันนี้จะสามร้อยห้าสิบ อันนี้จะห้าร้อยเออ มันแพงกว่ากันเยอะเลย <laughs> ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นงานพ่นเคลือบธรรมดาแบบบางๆเนี่ยก็ผมก็ใช้อันนี้ดีกว่า แล้วอันไหนที่ต้องการพิเศษก็จะเป็น top coat เอา นะครับ เอ สำหรับตัว Komutsu Tips ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ในเรื่องของความแตกต่างของ gloss ในสูตรของทินเนอร์และสูตรน้ำเฉพาะของ บริษัท Mister Hobby นะครับ อันอื่นผมยังไม่เคยใช้พูดตรงๆ <laughs> บางคนก็ใช้เลแลนผมเองก็อยากใช้เดี๋ยววันหลังจะลองเอามาใช้ดูแล้วถ้ามีผลแตกต่างยังไงจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ยังไงซะวันนี้ Komutsu Tip ก็หมดเวลาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าทริปหน้าเราจะมีอะไรให้ท่านดูอีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ